สวัสดีครับพบกับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกครับ คลิปนี้เราก็พามากันที่วัดไผ่โรงงัวนะครับ วัดไผ่โรงวัวนั้นก็ตั้งอยู่ เส้นถนนลาดบัวหลวงตำบลตาเถานะครับ อยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่เราก็กำลังจะเดินข้ามสะพานแขวนนะครับ
เราได้มีโอกาสมาแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับพาหมู่พาคณะ การสวนตลาดพระวิหารก็จะมาถึง ซึ่งแล้วนะครับพุทธวิหารวิมานทอง เรียนเชิญท่านชาวคณะท่านผู้ใจบุญนะครับ เราได้เดินทางข้ามสะพานมาแล้ว เราก็ มาถึงซึ่งแล้วครับพุทธวิหาร วิมานทองแห่งนี้ก็มาเคาะระฆังนะครับ ส่งเสียงมานะบริวาร เมื่อเราได้เดินทางมาถึงซึ่งแล้วครับพุทธวิหาร วิมานทอง ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้นำสร้างขึ้นมาให้เราได้ดูได้ชมกัน ว่าภายในนี้จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับ
โอ้ปลาตัวใหญ่นะ
ภายในนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ปิดทองคำไว้เป็น3 ล้าน8 แสนทีเดียวนะ เราเข้ามาถึงซึ่งแล้วครับพุทธวิหารวิมานทองก็มามองด้านบนนะด้านบนนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สร้างปิดทองคำไว้เป็น3 ล้าน8 แสนภายในนี้จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับเราก็มาหาดูมาชมกัน
ไหน
เพื่อจะได้เป็นนิมิตติดตามของเราไป ว่านานๆเราจะได้มีโอกาสมาสักทีนะครับหลายๆปีเราจะได้มีโอกาสมากันสักครั้ง
นี่เรากำลังจะเดินเข้าไป
เมื่อเราได้มีโอกาสดีในวันนี้แล้วก็พาหมู่พาคณะ
ชมภายในวิมานทองกันนะครับ
เข้ามาดูมาชมกันให้ทั่วๆครับ วัดไผ่ลงวันนี้มีเนื้อที่ดินเป็น
หรือว่าชื่อนิโคธารามพุทธวิหารนะครับ
222 ไร่ทีเดียวนะครับ มีทั้งเมืองนรกและก็เมืองสวรรค์ มีทั้งที่นิพพานและจักรรู้นะถ้าเรายังไม่ได้พาหมู่พาคณะเข้ามาดูมาชมภายใน
วิมานทองนะครับหรือ
นิโคธารามพุทธวิหารร้อยยอดแห่งนี้
นิโคธารามพุทธวิหารนะครับจะตั้งอยู่ ตรงกลางโดยจะมีน้ำล้อมรอบนะครับ
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ เดินข้ามสะพานมาท่านก็จะมาถึง
จะเป็นวิหาร
ซึ่งแล้วนะครับพุทธวิหาร
ทรงไทยนะครับ
วิมานทองนะครับที่เทพเจ้าได้เข้าเห็นดลใจ
ซึ่งจะมีศิลปะ ไทยผสมกับอินเดียนะครับ
ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำสร้างขึ้นมาให้เราได้ดูได้ชมกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมภายในกันครับ
ว่าภายในนี้จะสวยสดงดงามจะแค่ไหนนะครับในเมื่อเราได้มีโอกาส มีในวันนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับพาหมู่พาคณะ
ภายในวิหารก็ จะ
เข้ามาดูมาชมกัน
มีประดิษฐานของพระ
ว่าภายในนี้จะสวยสดงดงามจะแค่ไหนนะครับเราก็พาหมู่พาคณะ
ประธาน อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เราดูภาพ
ส่วนผนังด้านข้างของโบสถ์นั้นจะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มี
นี้นะ เราได้ฝากชื่อฝากนามสกุลของเราไว้ภายในพุทธวิหารวิมานทองแห่งนี้
ความงดงามนะครับ
เราก็มากดธูปกันทางด้านหน้าเลยนะครับ
นี่ก็จะเป็นประวัตินะครับ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับชาวคณะท่านผู้ใจบุญนะท่านที่เดินผ่านไปผ่านมายังไม่ได้เข้ามาชม ภายในพุทธวิหารวิมานทองแห่งนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับพาหมู่พาคณะ เดินตามเสียงประชาสัมพันธ์นี้มา ทุกท่านก็จะมาถึงที่แล้วนะครับพุทธวิหาร วิมานทองนะครับซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในอารามวัดไผ่โรงวัวแห่งนี้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำแบบมาจากประเทศอินเดียนะเอามาให้เราได้ดูได้ชมกัน เราเดินทางมาในสองสิ่งนี้เราที่เกียรติของท่านไปถวายที่พระองค์ท่าน
นี่เราก็ให้อาหารปลากันนะครับ
เพราะภายในนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ปิดทองฝังไว้ด้านบนนะถึง3,800,000ทีเดียวในเมื่อเราได้มีโอกาสกันแล้วก็พาหมู่พาคณะ จะเข้ามาถ่ายรูปถ่ายภาพก็ได้นะเราได้มีโอกาสกันแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับพาหมู่พาคณะ เดินตามเสียงประชาสัมพันธ์นี้มาทุกท่านก็จะมาถึง ที่แล้วนะครับพุทธวิหารวิมานทอง ขอเรียนเชิญนะครับชาวคณะท่านผู้ใจบุญครับ เราได้เดินทางข้ามสะพานมาแล้ว นี้ก็มาเสียงคณะสัญญาณ ก็เราได้เดินทางมาถึงที่แล้วพุทธวิหาร วิมานทอง ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้นำสร้างขึ้นมาให้เราได้ดูได้ชมกัน ว่าภายในนี้จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับ ภายในนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ปิดทองฝังไว้ถึง 3,800,000 พัฒนาด้านบนนะด้านบนนี้
นี่เราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่ พ่อปู่แม่ย่านะครับ แล้วก็รับชมภาพ กันไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นชาวคณะประชาภายในนี้วันนี้เป็นพระมหาแค่ไหนนะครับเราก็เข้ามาหาดูมาชมกัน เพื่อจะได้เป็นที่ที่ไป นานๆเราจะได้มีโอกาสมาแบบนี้นะครับหลายๆปีเราก็ได้มีโอกาสมากันสักครั้ง เมื่อเราได้มีโอกาสดีในวันนี้แล้วก็พาหมู่พาคณะ เข้ามาดูมาชมกันในวันนี้ครับ วัดไผ่หลวงวันนี้มีเนื้อที่ดินเป็น248 ไร่ทีเดียวครับ มีทั้งเมืองนรกและก็เมืองสวรรค์ มีทั้งที่วิ ถ้าเรายังไม่ได้มาบูชาพระ ก็จะมีมาทอง ที่ พระวิหารร้อยแก้วแห่งนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเดินข้ามสะพานมาท่านก็จะเห็น ซึ่งแล้วพระพุทธวิหาร ไปนะครับ พระพุทธเจ้าก็ได้เห็นเป็นใจ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำสร้างขึ้นมาให้เราได้ดู
ขอเชิญบริจาคทรัพย์สร้างพระนอนนะคะ กองบุญละ100 บาท
นี่ถ้าที่เราเห็น ทางด้านนี้เขาก็จะเป็นพระกุกสันโธนะครับ เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางมารวิชัยนะครับ องค์สีขาวนะครับ มีความสูง 28 วา 2 ศอกนะครับ หน้าตักกว้าง 20 วานะครับ ก็จะประดิษฐานอยู่กลางแจ้งนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดมาก็จะเห็นได้แต่ไกลเลยนะครับ
เรา
เป็นเมืองสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวมีสามชั้นด้วยกัน มานาไปมาเวลาปีชาวจะถ้าได้จะเป็นคนที่ป้านาคณะนาย เรื่องนะจะได้มีโอกาสมาวัดไผ่โรงวัวเมื่อมีโอกาสมากันแล้วก็เป็นวันดี
เราก็จะได้จับ
เป็นพิธีวันแล้วก็นำ
ใจจับใจ
ภาวนามาปิดทองไหว้พระ
โง่ ใจ
ทำบุญกันในดินแดนสวรรค์เช้าเราก็ได้บริวารขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นที่สามแล้วขอระฆังกันดังๆ
ใจ จับใจ โง่ ใจ พ้นทุกข์พ้นโศก
คนละ9 ครั้งชื่อเสียงจะได้โด่งดังแดนสวรรค์ชั้นดุสิตมหาปราสาท
โรคพ้นภัย จะได้เสริมบุญเสริม
เทพเทพาอารักษ์ก็จะได้ลงมาวิชัยให้พรจะได้เป็นสิริมงคลติดเนื้อต้องตัวไปในภายในภพนี้และภายในภพหน้า
บุญก็จะได้คุ้มครองลูกหลานของเรา
เมื่อเธอเป็นชายภพหน้ามาในชาติใหม่
ได้ เรียนเชิญ
จะได้เกิดจะได้มีวิมานทิพย์วิมานทองมารองรับจะได้เกิดไปเป็นเทพประบุตร
เชิญท่านมานั่งเป็น นัก
เทพธิดานางฟ้าในดินแดนสวรรค์กัน
คุณตา
คนน้องหลานเดินกันเป็นแถวแถวขึ้นสวรรค์กันแล้วนะจ๊ะ
เชิญเถิดเจริญศรัทธายินดีต้อนรับครับพี่น้องนะ
เมืองสวรรค์อยู่กลางทางไปนี่นะจ๊ะมีสามชั้นด้วยกันขอระฆังกันที่จ๊ะ บทชั้นสามมีระฆังขอระฆังกันดังๆคนละ5 ครั้ง9 ครั้ง ชื่อเสียงจะได้โด่งดังแดนสวรรค์ชั้นดุสิตมหาปราสาท
สอน
เทพเทพาอารักษ์จะได้ลงมาวิจัยให้พร
สถานที่ตรัสรู้ เป็นสถานที่ที่
จะได้
รับได้เลยเอาตอนรับเชิญฮะขนมทานได้นะฮะหยิบไปทานได้เลยครับแจกให้แก่พี่น้องนักบุญ
เราก็กำลังจะเดินเข้าไปใน
จะทำบุญไม่ทำบุญก็ไม่เป็นไรฮะอยากจะทานขนมก็มาตรงนี้โอ้วันนี้วันพิเศษแจกให้แก่พี่น้องนักบุญทุกท่านทุกคนไข่ต้มมีหลายใบเหลือเกิน
ทางด้านเมืองนรกภูมินะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นการ จำลองภาพประติมากรรมปูนปั้นเกี่ยวกับเมืองนรกนะครับ
ใครอยากจะทานไข่ต้มเอามารับได้พี่น้องจ๋าเอายินดีต้อนรับด้านหน้าเชิญครับ พาคณะนักบุญมาจดชื่อจดนามสกุลได้ทำบุญกับหลวงพ่อร่วมกันแล้วแต่กำลังศรัทธา
ที่ทางวัดเขาได้จัดสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์เรานั้นครับตระหนักถึงเรื่องบาปกรรมนะครับ พยายามชี้ให้เห็นถึงผู้ที่คิดร้ายต่อบิดามารดานะครับของตัวเองนะครับ
เดี๋ยวครับ ขอใจเลยจ้ะมาตามบุญไว้ก็เขียนชื่อได้โอ้เดี๋ยวดูกันลูกทีนี้มากันเต็มเลย
ถ้าใครคิดไม่ดีกับ
แต่ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนตรงไหนบ้างเอามีกระเบื้องที่ดิน
บิดามารดานะครับก็จะต้องตกมาอยู่ในนรก
อันนี้โลงศพไข่ปูกระบือ
ภูมิเกิดเป็นเปรตและอสุรกายนะครับ
เอาเลือกเอาเลยจ้ะเลือกเลย สร้างพระนอนสร้างโบสถ์ เอาเขียนชื่อไปเลยจ้ะ เอาไปวางใส่ตู้เลย คุณอุดมพรนะครับนะจึงผมมาจากสงขลาได้ร่วมสร้างพระนอนยาว40 วาไว้100 บาทเอาชื่อไปใส่บาตรกันหมดเลยจ้ะใส่บาตรใหญ่ จะซื้อที่ดินกระเบื้องสร้างโบสถ์สร้างพระนอนหรือจะสร้างโรงศพเอาเขียนชื่อได้เลยจ้ะ วันนี้วันที่14 พย 64เอาใจคุณพี่คุณหนูคุณน้าคุณน้าคุณอามีโอกาสมาแล้วเราก็มาร่วมทำบุญทำกุศลกันได้ มาร่วมเป็นเจ้าภาพจะได้ที่
แต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ต่างศรัทธา ก็น้อมนำในสายทานศรัทธาก็ขออนุโมทนาบุญนะ กับท่านผู้ใจบุญหลายๆท่านทั้งอกทั้งใจหลายๆครอบครัว การพัฒนาก็จะได้เล็งเห็นอยู่ตลอดเวลา สายทานศรัทธาบุญในการบุญและการกุศล ที่กล่าวไปบอกมาครั้งที่แล้ว สียังไม่สดใสขนาดนี้อันนี้ก็เป็นบางส่วน เป็นบางส่วน จากและคาดว่าอีกไม่ช้าไม่นานก็จะได้ทยอย บูรณะทาสีไปเรื่อยๆนะ ช่วยกันน้อมนำมาในศรัทธาบุญนะวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 14โดยเฉพาะวันอาทิตย์นี้ก็จะมีพี่น้องนักบุญมากันเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ก็เรียกว่าในช่วงเทศกาลงานทอดกฐิน
ทางด้านนี้ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นพระพุทธโคดมนะครับ เป็นพระพุทธรูปโลหะสำริดนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เริ่มก่อสร้าง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2502 นะครับ ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 17 ปีนะครับ โดยมีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ได้เสด็จมาพระราชดำเนินมาทรงยกพระเกศมาลาเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2512 นะครับ
มาแล้วก็เชิญนำหมู่คณะของท่าน มามัสการหลวงพ่อ และอาจารย์หลวงพ่อสมเด็จพุทธโธดอกกันก่อนครับ เผื่อจะเป็นคนจุดไปจ้าง ในสถานที่วัดไผ่โรงวัว พอมาแล้ว ก็พาลูกพาหลาน มารับธูปทองดอกบัว มัสการกราบไหว้หลวงพ่อ สมเด็จพุทธโคดม เป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองครับ หรือว่าท่านจะ ซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อก็เชิญได้ บริเวณด้านนี้ครับ บริเวณด้านหน้าก็เป็นสถานที่ จำหน่ายธูปทองของทางวัด และเป็นสถานที่รับบริจาค ที่ท่านผู้ใจดีจะซื้อที่ดิน ถวายหลวงพ่อสร้างโบสถ์ร้อยยอด หรือว่าคุณน้า จะบริจาคกระเบื้อง ถวายหลวงพ่อ มุงโบสถ์ร้อยยอดก็เชิญได้ กระเบื้องก็ทำบุญกันแผ่นละ10 บาท ท่านมาแล้วก็เชิญนะครับ คุณน้าคุณพี่ที่เดินทางผ่านไปมากันในช่วงนี้ครับ เชิญนมัสการหลวงพ่อ สมเด็จพุทธโคดมกันที่ก่อนในบริเวณด้านหน้า ผู้ทองอันนี้ไม่ตัดเลยนะครับ ถึงแม้ท่านจะ ที่ทาง แต่คุณน้า จะ รู้ที่ โดยพระบูชาหลวงพ่อพุทธโคดมที่ก่อนนะครับ ช่วงทองนี้ไม่ตัดเลย ถึงแม้ท่านจะ
ทางนี้ จะไปทางนี้
ก็จะเป็นด้านหลังของพระกุกสันโธนะครับ จะเห็นพระพุทธรูป จำนวนมากกว่า 500 องค์นะครับ โดยใต้ฐานของ บางองค์นะครับ พระที่เป็น ที่เก็บอัฐิของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นทางโซนทางด้านร้านขายของนะครับผม มีร้านค้าขายของต่างๆครับ มีทั้งของกินของใช้ทั้งผัก ทั้งร้านอาหารนะครับ
ที่ล่วงลับไปแล้ว ต้องมีพระพุทธรูป
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ